ดีครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักปุ๋ยยูเรีย สูตรเข้มข้น มีอุปกรณ์ก็คือน้ำปลา1อัน ไข่3ฟอง แล้วก็ชูรสครับ มีเสียงดนตรีด้วย เรามาตอกไข่ก่อนครับ ใส่ไข่ลงไป ปั๊บ ไข่3ฟองครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป 6ช้อนนะครับผม 1 2 3 4 5 6แล้วเราก็จะไม่ใส่ผงชูรสครับ ว่ามันถอดนะครับเฮ็ดปุ๋ยครับพี่น้อง <laughs> เอาชูรสเราจะใส่3ช้อนนะครับผม3ช้อนโต๊ะนะครับ 1 2 3ครับ เราจะคนให้เข้ากันครับ ใกล้ๆหน่อยกล้อง ตีคือตีไข่ครับ ตีให้มันเข้ากันก่อนนะครับทุกคน ตีให้เข้ากันก่อน เราจะมาทำปุ๋ยยูเรียสูตรเข้มข้นครับ เพื่อไปใช้รดน้ำผักพืชต่างๆครับ ใช้ได้ครับ ตีไข่เรียบร้อยครับ จบ ต่อไปเราก็จะไปเปิดน้ำมาให้ใส่ขวดครับพี่น้อง อย่าให้มันเต็มเด้อให้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตั้งไว้ ตั้งไว้ครับผม วันนี้เราจะทำทั้งหมด 20 ขวดนะครับ นี่ กรอกไปเรื่อยๆครับ กรอกจนแล้วหมดเลยครับ กรอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วันนี้เราจะทำน้ำหมักชีวภาพ หรือปุ๋ยยูเรียสูตรเข้มข้นนะครับทุกคน เอาไว้ใช้ในพืชผักสวนครัวของเรา นี่ กรอกไปเรื่อยๆครับ กรอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ครับ ได้หลายขวดแล้ว เสร็จแล้วเราก็มากรอกใส่ครับ กรอกไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่1ช้อนโต๊ะครับ ต่อขวดนะครับผม นี่ กรอกไปเรื่อยๆ กรอกไปเรื่อยๆครับ 1ช้อนเท่ากับ1ขวดนะครับ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปเรื่อยๆครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆ ปั๊บ ปั๊บ แบบคล่อง นี่ นี่ แบบคล่องครับ แบบคล่องครับ เนี่ย วันนี้เราทำปุ๋ยหมักชีวภาพกันนะครับ อ้าว ร่วงซ้ำ ได้ 20 ขวดพอดีครับทุกคน ทำเสร็จแล้วก็เราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาให้แน่นเลยนะครับ ปิดฝาให้แน่น นี่ ปิดฝาให้แน่นครับ นี่ ปั๊บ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  แบบคล่อง ปั๊บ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  เหมือนกับโรงงานมาเองเลยครับ นี่ ปั๊บ ปั๊บ นี่ ปั๊บ สุดยอดครับ เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย หมดยัง หมดยัง ปิดฝาให้แน่น เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเขย่าครับ เขย่าแล้วก็ตั้งไว้ครับ เขย่าให้เข้ากันนะครับ ก่อนเอาไปตากแดดทุกคน นี่ เขย่าไว้ เขย่าไว้ สุดยอดครับ เขย่าไปเลย เขย่าให้เข้ากันนะครับ เราเขย่าทุกขวดครับ อันนี้เราเขย่าเช้าเย็นนะครับ ถ้าเราไปตากแดดแล้ว เพื่อให้จุลินทรีย์มันแตกกระจายนะครับทุกคน อ้าว เขย่าเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็นำไปตากแดดครับ อ้าว ไป ตากแดดไว้ข้างเฮือนครับ อ้าว ปั๊บแป๊บ ปั๊บแป๊บ อ้าว เดินปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ ย่างแบบฟ้าว อ้าว จวดจาด จวดจาด นี่ ยกให้ดูก่อน เรียบร้อยครับ ได้ 20 ขวดนะครับนี่